สวัสดีครับ Liquimoly รังสิตนะครับ วันนี้มีลูกค้า Mazda สาม นะครับ เครื่อง Sky Active นะ สองพัน ก็มาเปลี่ยน น้ำหล่อเย็นนะฮะ เปลี่ยนทั้งระบบนะครับ ก็ ทำการเปลี่ยนของเดิมทิ้งนะฮะ ของเดิมก็จะเขียวๆค้ำๆนะฮะ อันนี้นะฮะ นี่เราก็เปลี่ยนตัว Coolant ready mix นะฮะ สีชมพูของ Liquimoly นะฮะ ตัวนี้ก็ ขนาด ห้า ลิตรนะฮะ ตัวนี้คุ้มกว่านะ คุ้มกว่าไปซื้อกระป๋องลิตรนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนก็ซื้อเป็นถังใหญ่นะครับ ถังใหญ่ก็จะราคาถูกนะ เปลี่ยนแล้วก็ไล่อากาศนะครับ ตอนนี้ก็ เช็คอินฟราเรดนะฮะ อันนี้ก็แปดสิบกว่าองศา นี่ก็คือวาล์วน้ำเปิดแล้วนะครับ วาล์วน้ำเปิดแล้ว ทีนี้เราเท เทลงไปนะให้เต็มเลย แล้วก็พอเปิดมันก็จะฟองอากาศมันก็จะดันออกมานะ ดันออกมาน้ำก็จะถูก ดูดเข้าไปแทนที่นะครับ สนใจก็แวะมาใช้บริการได้นะครับ สำหรับรถเก๋งก็ใช้เป็น Ready Mix นะครับ เพราะว่าใช้ปริมาณไม่มาก ถ้าเกิดว่าใช้ปริมาณมากๆ อย่างพวกรถกระบะนะ เจ็ดแปด ลิตร ก็แนะนำเป็นตัวเข้มข้นนะฮะ สีฟ้า นะครับ ชอบช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดรูปกระดิ่งนะฮะ จะได้รับชมคลิปดีๆก่อนใครๆนะครับ อันนี้ก็ นี่ก็โอเคละนะ แปดสิบ แปดสิบสี่ พอพัดลมมันทำงานมันก็จะอุณหภูมิก็จะลงนะ เดี๋ยวเรารอพัดลมมันทำงานอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ปิดฝาก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการเปลี่ยนถ่ายน้ำหล่อเย็นนะฮะ เปลี่ยน กี่ปีก็ สี่หมื่นโลฮะ สี่หมื่นโลก็เปลี่ยนครั้งหนึ่ง มันไม่ได้แพงมากนะครับ มันไม่ได้แพงมาก ก็เข้าร้านที่มีความรู้ความชำนาญนะฮะ เปลี่ยนผิดก็เดี๋ยว เดี๋ยวพังนะฮะ ฝาสูบโก่งนะครับ ไล่อากาศไม่ดี ไม่มีเครื่องมือนะฮะ ก็จะ เสียหายนะครับ สำคัญที่สุดคืออย่าใช้น้ำประปานะครับ อย่าใช้น้ำประปา ใช้น้ำยาหล่อเย็นนะครับ น้ำยาหล่อเย็นนะครับ ส่วนใครชอบยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ศรัทธานะ ถ้ามาที่นี่ก็ใช้ของ Liquimoly ฮะ ดีจริงนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ